ครับผมมื้อนี้ก็
จอดเอาวะ จอดเอาวะ
บ่ครับย่างเลยครับ
เย้
มื้อนี้ก็มาเบิ่งวัวไถนาครับโอ้ยบ่เคยเห็นจักเที่ยเกิดมาจนอายุหลายแล้ว
คิดว่าจะตายเลยจี
ครับ เนี่ยวัวไถนามันคือเก่งเหรอ เอาย่างย่างย่างเป็นจะเอาแนวตัวนี้ไหม ครับ
บ่ตีหน่วยเหรอ
วัวไถเบิกมันครับ วัวตัวนี้ไหม โอ้โหเห็นตะข่วยไถพอดีมาเบิ่งวัวไถนา
ไถเขาจอกไม่อะไรไปมันหัวมันหลายแล้ว
อืม โอ้มันคือเก่งแท้ฝึกโดนบ่ครับเนี่ย
ฮะ
ฝึกโดนบ่ครับ
บ่เลย บ่ได้
ไถมือละจักแหกครับเนี่ย
เดี๋ยวแต่เฮาดอกเขาคันเฮาลาก็เดี๋ยวแต่มือ
ลาเดียวว่าแม่นงัวลาแม่นว่าคนลาแม่นว่า
คนละ มื้อละห้าสิบหกสิบไปได้แหละ
มามามาโอ้คือเก่งแท้ มันจะเอาเป็นแนวอยู่ตัวนี้ไหม โหโหโห ยัง
ก็ลงเอาซะ บ่หายบ่ยังเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วโอ้โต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 
ว่าเลย ให้เป็นสามตัวตัว
สามตัวนี่ครับ
เออ
โอ้
ใจนี่แหละ
เด้อพี่น้องบ่เคยเห็นงัวไถนาจักเที่ย ครั้งแรกเลยนี่บ่เคยเห็นจักเที่ยได้ยินแต่ว่าเอางัวไถเอางัวไถนี่ แต่ส่วนมากเอาแต่งัวนี่ก็แอบเปลี่ยน
เออเอียเจียนแหละ
ฝึกกับฝึกคือจังเขาฝึกควายนี่ติครับ
คือกันนี่แหละห้องบริจูงอยู่เดี๋ยวนี้ ได้จูงอยู่ เจ้า
อาทิตย์พ่ออาทิตย์บ่ครับฝึก
จูง
ครับ
บ่ได้
มือสองมือนี่ปล่อยเลยดิครับ
บ่ได้เศร้าเดียว
โอ้ มันคือเก่งเด้อ บ่เคยเห็นงัวไถนาจักเที่ย
ให้ตัวว่าจูงอยู่ด้วย
อ๋อ มันคือเก่งเด้อเนาะ
อย่างที่เนาะ
โอ้ ผมก็บ่เคยเห็นงัวไถนาส่วนมากเอาแต่ควายไถเนาะ
เออเอาตัวกล้วยอ่ะ นี่ก็ กล้วยไถได้ที่ที่มาทุไรเลย
โอ้ เป็นตาเลี้ยงไว้อยู่เป็นจังซี่
เออ แต่ว่าเลี้ยง
งัวก็ตัวใหญ่ บ่ขอซื้อแสนสองแสนก็สิบ่ขายดอกนี่เป็นจั่งซี้
หาหญ้ากินยังไงเนาะ
อ้วนนะทั้งอ้วนทั้งพี่เนาะ
อยู่บ่ได้บ่ได้กินหัวอาหารอย่างนู้นเลยธรรมชาติ
มันได้ออกกำลังกายเนาะครับ
ธรรมชาติเรื่องเนาะ
จังควายเวลาไถนาเนาะ
เออ
พี่ว่าซั่น ผมก็เกิดห้องก็เกิด
มันใส่ตะหน้าที่เลยเขาใส่รถจี้แล้วนู่นรถมัน
โอ้ มีหอดใส่รถชี้ ผมกับผมก็เกิดมาใหญ่รุ่นครับ
เขาเขียน
เกิดมาอายุก็ที่ คอนคนแล้วครึ่ง คนแล้ว
ผ่อนคนไปเลยจี
เออผมก็เห็นงัวไถนานี่ล่ะ
ไถแล้ววันนี้เขาก็ ย่าเราเอาใส่รถแกไถเมีย เฮ็ดรถพ่วงมัน
โอ้ อยู่ทางบ้านน้องแค้นไปเบิ่งหันเขาเจ้าเอากล้วยขึ้นรถอีแตนมารับจ้างไถกบมันไถเบิงมัน
เนี่ย
เอามาที่เราสองแม่ พัดกัน โอ้โห เป็นบุญตายเดี๋ยวไปเห็นงัวไถนาเนี่ย
โอ้ยที่ไร ไอ้เดียวนั่นแหละ
<laughs> มันฮ้อนบ่เป็นเนาะ
เออเอาหลานว่า
เฮาเราสิล่ะ กล้วยเราฮ้อนเนาะกล้วยบ่พอข้าวไถได้ประมาณไร่หนึงก็เริ่มที่บอกแล้ว
นอนเลย เดี๋ยว
เอาเอาจังซี่
โอ้ยเอาสิเข้าเดียวนั่นแหละโอ้ย
เก่งเก่งโอ้ยว่าเนาะ
คนเห็นเนี่ยเราก็ตายหลายๆตัว
<laughs> ผมก็ไถอยู่กล้วยผมก็ได้ ก็บ่เคยเห็นงัวไถนาอีหลีล่ะ <laughs> อายุสิสามสิบแล้ว
โอ้ยเที่ยวเที่ยว
บ่เคยเห็นจักเที่ยอีหลีครับได้ยินแต่เพิ่นว่า
เห็นท่าน เห็นในหลวงมันแหกร่างคนสิ
ครับเห็นแต่ในโทรทัศน์ล่ะบ่เคยเห็นอันนี้จักเที่ย
นี่เห็นตัวแล้วเจ้ เดี๋ยวก็ชัวร์ก็ได้เจ้
ครับนี่ล่ะอัดวิดีโอไว้เลย ตะกี้บ่มีกล้องถ่ายไว้เนาะ โอ้มันคือเจ๋งแท้วะ โอ้ มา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 
ใครก็ไม่เจอ
เป็นตะขี้เมียบ้านดีแท้
เอาใส่รถมันเหลือเอาใส่รถม้วนล่ะมันเอาแอบใส่คือกล้วย
เอาใส่รถมาดิครับ
บ่บ่เขาเห็นรถพ่วงใส่
โอ้ ลากคู่เลยสิครับเนี่ย
บ่เราทีเดียว คุณได้จอดลงไปหมดเลย เข้าใจไปเลยก็เอาใส่ รถเราขี่ไปเลย
โอ้คือเจ๋งแท้วะ
เขาบริยางก็
ย่างหลายย่างย่างหลายย่าง ย่าง <laughs> มันเมื่อยแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวบางหนาเริ่มย่างซารู้จักรถ
มันอัน หู้จ้ะ
เดี๋ยวจุงเมียบ้านนำเด้อ ตัวใดก็สิซื้อเด้อ <laughs> โอ้
ไถดำไถดำหน้าไถวัดเขาหมดเลย
ว้าย
ดำหน้าดำแบบแค่เข้าไปเลย
<laughs> เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ฟาดงัวหยังไปเก่งนะให้เลย ผมก็ผมก็เห็นเนี่ย ใครบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งอยู่นี่เด้อ <laughs> โอ้อีหลี ไถนาให้เพิ่นบ่ทันแล้วอยู่เห็นงัวไถนาฟ้าวมาเลย เดี๋ยวอยู่สองไร่เองดอกคราวเดียว
เป็นคู่เด้
ครับ
เอาเรื่องละ อยู่กับน้องโจเลยเด้
ครับ
อ๋อ ลูกมันจุดคุ้มเลยอ่ะ
เอออยู่คุ้มวัด
เป็นลูกไผ่
คุ้มคุ้มวัด
ลูกผู้ใดนี่
ลูกพ่อทีบ
ประทีป
ครับ ร้านยาม่วน
โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว
<laughs> พ่อใหญ่ผมก็ ฟังดังแม่กับพ่อใหญ่หลา
อ๋อ ยายหมุนไปแล้ว
ร้านยายม่วน มามามาใกล้แล้วแล้ว ใกล้ได้ปลดแล้ว
ไป มัน มันใส่เอาผู้เฒ่าเลยไถ ไปฆ่าไป
อันนี้บ่แม่น ถ่ายงัวเมื่อยเดะครับคนเมื่อยก่อนงัว
คนไง คอย
ไถนี่คนเมื่อยก่อนงัวครับบ่แม่นงัวเมื่อยก่อนคนครับ
คอยไถไปกันเลย อ่า มันก็เอาเสียชีพไปบ้านเขาใส่รูปมันใส่
<laughs> งัว
รถพ่วงออกไปเนี่ย
โถ่โถ่ เจ้าของเจ้าของนาว่าโอ้ยเห็นงัวแล้วบ่ได้ไถนาแล้ว <laughs> คือ เอากล้วยจำกัดเนาะต้องไถแต่เช้าๆเนาะกล้วยก็ได้ คันงัวก็คราวเดียว ไถสวยไถหยังก็โอ๊ยแต่ละตนมันคือเก่าล่ะมันร้อนคือกันเนาะ
นี่กันเอาก็ เอาไว้ไถเอาลาเอาเสาเลยก็ได้นี่ละ
นอนน้ำก็บ่เป็นอีก
มีสิบสามจุดผู้ไปเลยละ อยู่บนมันงวยอยู่บนสีด่างนี่
ครับ
ก็ดำด่างนี่นี่
โอ้
มันเหลือง
ว่าดีแต่เนาะ โอ้ยเดี๋ยวสิมาเอาแนวนำอยู่ดอกคันเป็นจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่างัวผมก็ขายออก นี่ครับ ถ้าเกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ยงัวไถนาก็ได้ ครั้งแรกครับเอาคลิปดีๆมาให้เบิ่งครับ
เขาอ่านลงกรุงเทพแล้วเนี่ย
<laughs>
ตายลงไปลงกรุงเทพแล้ว
ครับ เก่งอีหลีครับ รู้จักทกรู้จักยอรู้จักดึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ธรรมดาอีหลีงัวตัวนี้เบิ่งแล้วครับ ย่างหลายย่าง ไปแล้วบัดนี้ ไปอีจากแล้ว อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อันนี้แหละครับใครอยากเห็นก็มาเบิ่งเลยครับ พิกัดก็อยู่ทางไอ้ นี่ครับโคกรามวังโจดนี่ครับ ชายแดนครับ <laughs> นี่ก็ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ